แลกไลน์ไว้คุยกันน่าจะปรึกษากันได้ดีนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ทั้งคู่ทั้งหมดเลยนะคะขอบคุณค่ะเชิญเลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเข้าสู่รางวัลนะคะ ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล นักแสดงชายแห่งปี มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
นักแสดงชายแห่งปี พัชระจิราธิวัฒน์
กูถามว่ามึงคือใคร
คุณจะรักผมมากกว่าที่คุณเกลียดแม่ผมได้ไหม
แม่เคยทำอะไรกับแกไว้พูดออกมา
แกไม่มีปัญญารับความจริงแบบนั้นได้หรอก
แล้วมันจะไม่ผิดกฎหมายเหรอ
มึงถามทรงผมแบบนี้มึงจะเอาอะไร
มึงจะเอายังไง
พี่ครับ เดี๋ยวผมขอผมไปเปล่าเลยนะครับ วันนี้เนี่ยนะแก๊งของพวกเราจะมีชื่อว่า ค้างคาวกินกล้วย เราแค่ออกไปทำให้คนเขาเห็นว่ายังมีคนที่กล้าเล่นดนตรีไทย พวกเราแก๊งค้างคาว จะมาขอท้าดวลมือระนาดอันดับหนึ่งที่นี่ ผมจะเอาลูก
ชาคริตแย้มนาม
พ่อใหม่ทนายที่เคยช่วยผมเลี้ยงอะลูกผมผมสอนเอง
การขึ้นศาลเนี่ยมันก็เหมือนการเล่นพนันที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน อยากว่าความให้คนผิดมากกว่า ถ้าคุณจะแกล้งทำเป็นจำไม่ได้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ผมก็เนียนตามน้ำคุณได้เหมือนกันครับ ผมทำบ่อย
ว่าชาติมึงกับกู จะไม่มีวันทรยศกัน
พูดซึ้งเป็นเหมือนกันนะมึง กูจะปล้นทุกอย่าง
พี่ชื่อสายวัน
อนันดาเอเวอริงแฮม
จากไม่เอาทองเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ขับมา ปกติเรามีแต่กลิ่นเลือดผมไม่ชอบ จริงๆเราไม่ต้องไปสนิทกับใครแถวนี้ก็ได้นะ
ทำไมคิดงั้นน่ะ
เพราะว่าบ้านหลังนี้คนแถวนี้ไปหมดไปเขียนอะไรหน้าบ้านผมก็คือดูเอาผมอยู่ดีๆกับลูกผมเนี่ยถ้าไม่อยากมีเรื่องเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวผม ผีมันเลือกศาสนาได้ด้วย
ก็มันเป็นร่างกายของมา
วุฒิพงศ์อัศรัตนกุล
หนอนที่ตื่นเช้าอ่ะ โดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวฝากก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงแม่
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิม
เนื้อเป็นสิบสิบปีอ่ะมันตายง่ายหรอกเชื่ออย่างนี้ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินก่อนแล้วม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
ชีวิตลูกมันจบเรียนแล้ว
วรกมลซาเตอร์
ลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นแค่คนใช้
พวกมึงอะไรสันดานโจรปล้นบ้านกู
ถ้ามึงเกิดมาเป็นผู้หญิงดีๆอะนะไอ้เสกมึงไม่ตายหรอก
นี่ไงแม่ เอาแต่โทษเวรโทษกรรมอย่างนี้ไง มึงมีสภาพแบบนี้ไงก็เลยไปช่วยพี่เสกไม่ทันอ่ะ ไม่เถียงกูถ้ากูไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้แล้วไง
ปรับอารมณ์ไม่ทัน
หายใจไม่ทั่วท้อง
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงผ่านไปแล้วนะคะ
โอเคเราเริ่มรักขวัญละ ขวัญสู้ๆ
พี่เปิ้ลไม่แกะให้ก่อน
มันยังอยู่ในภวังค์
หยอกหยอกค่ะหยอก เออ ง่วงค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงชายแห่งปีนะคะ ได้แก่ อนันดาเอเวอริงแฮมค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ และขอบคุณสองสาวสวยนะคะ ขวัญอุสามณีพี่เปิ้ลไมคอนค่ะ